สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการมรดกไทย ซึ่งออกอากาศทาง FM 89.5 MHz สถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิตคุณผู้ฟังครับช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนมีฝนตกมาตลอดตกทุกวันทำให้ต้นไม้ใบไม้เนี่ยเขียวขจีไปหมดแล้วก็สิ่งเหล่านี้ก็เป็นที่หาอาหารของเหล่านกนานาชนิดนะครับ ที่บ้านผมเองมีนกเขานกเอี้ยงนกพิราบและนกชนิดต่างๆเนี่ยมาส่งเสียงร้องบ้างมาเกาะที่รั้วบ้างผมเองก็เลยนึกในใจว่าวันนี้รายการมรดกไทยจะทำเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับนกนะครับ ดังนั้นตั้งแต่เพลงมรดกวิถีไทยมรดกภูมิปัญญาไทยเกี่ยวข้องกับนกอย่างไรคุณผู้ฟังลองฟังดูนะครับช่วงมรดกเพลงไทยนำเสนอเพลงนกเอี้ยงจ๋าซึ่งเป็นการขับร้องของคุณเท่อุเทนพรหมินทร์เรื่องราวในเพลงนี้น่าสนใจมากช่วงที่2มรดกวิถีไทยนะครับการเลี้ยงนกในแบบวิถีไทยมีความน่าสนใจแล้วก็มีความเชื่อด้วยนะครับช่วงที่3มรดกภูมิปัญญาไทย นกเป็นที่มาของสำนวนไทยที่เกี่ยวข้องที่ใช้ในการเตือนสติในการที่เป็นสิ่งที่สามารถนำมาสอนใจได้นะครับ รายการมรดกไทยจัดทำขึ้นเพื่อการศึกษามิได้หวังผลทางการค้าและเชิงธุรกิจขอขอบคุณข้อมูลและเพลงจากแหล่งต่างๆที่นำมาประกอบในรายการนี้
มรดกวิถีไทย
คุณผู้ฟังครับก็มาถึงในช่วงมรดกวิถีไทยนะครับพูดถึงการเลี้ยงนกในแบบวิถีไทย คุณผู้ฟังสังเกตรอบๆบ้านให้ดีนะครับถ้าบ้านไหนมีต้นไม้อุดมสมบูรณ์ก็จะมีนกกามาอาศัยโดยเฉพาะนกเอี้ยงอาจจะมีนกชนิดอื่นนกเขามาส่งเสียงร้องสร้างบรรยากาศของความเป็นธรรมชาติได้เป็นอย่างดีนะครับวันนี้ผมจะพูดถึงนกเอี้ยงก็เป็นนกที่พบได้บ่อยในประเทศไทยแล้วก็ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับลักษณะทั่วไปของนกเอี้ยงนะครับนกเอี้ยงก็มีหลายชนิดเช่นนกเอี้ยงสาริกานกเอี้ยงงอนนกเอี้ยงด่างนกเอี้ยงดงแล้วก็นกเอี้ยงดำตัวของนกเอี้ยงก็ประมาณ23ถึงมีความยาวนะครับ23ถึง26เซนติเมตรขนมักเป็นสีดำหรือสีดำปนเทานะครับบางชนิดก็มีแต้มสีขาวแล้วก็สีเหลืองตาแล้วก็จะงอยปากเนี่ยสีเหลืองสด ส่วนที่ขานั้นก็แข็งแรงมาก แล้วพฤติกรรมของนกเอี้ยงเป็นอย่างไรบ้างครับ นกเอี้ยงเป็นนกที่เข้าสังคมมักจะอาศัยรวมกันเป็นฝูงนะครับ ชอบส่งเสียงร้องเอะอะ เจี๊ยวจ้าวบางชนิดก็สามารถเลียนเสียงคนหรือว่าเสียงรอบตัวได้ การกินอาหารกินได้หลายแบบกินทั้งผลไม้เมล็ดพืชแมลง แล้วก็เศษอาหารจากมนุษย์นะครับ ก็จะพบตามทุ่งนาชุมชนในเมืองแล้วก็ตามต้นไม้ใหญ่ ส่วนการแพร่กระจายอาศัยอยู่นะครับ ก็พบทั่วไปในเอเชียใต้ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็ทางตอนใต้ของจีน ในไทยนะครับก็มีนกเอี้ยงหลายชนิด แต่ที่พบมากที่สุดก็คือนกเอี้ยงสาลิกา แล้วก็นกเอี้ยงหงอนนะครับ คราวนี้นกเอี้ยงมีความสัมพันธ์อย่างไรกับมนุษย์นะครับ คนไทยเนี่ยนิยมเลี้ยงนกเอี้ยงเพราะเชื่องแล้วก็พูดได้ เรามีความเชื่อตั้งแต่โบราณว่าหากเลี้ยงนกเอี้ยงไว้ก็จะช่วยให้บ้านเรือนมีเสียงพูดคุยไม่เงียบเหงา แต่ว่าในบางพื้นที่เช่นในต่างประเทศนะครับ นกเอี้ยงโดยเฉพาะนกเอี้ยงสาริกาอินเดียเนี่ยกลายเป็นสัตว์ที่รุกรานเพาะพันธุ์แพร่พันธุ์อย่างรวดเร็ว แล้วก็แย่งอาหารนกในท้องถิ่นนะครับ ประโยชน์และก็โทษของนกเอี้ยงนะครับ เช่นประโยชน์ก็มีกินแมลงศัตรูพืช เช่นตั๊กแตนด้วงแล้วก็หนอน แล้วก็ใช้เป็นสัตว์เลี้ยงให้ความเพลิดเพลิน ส่วนข้อเสียมีบ้างนะครับ อาจจะส่งเสียงดังรบกวน แล้วก็การรวมฝูงจำนวนมากอาจจะทำลายพืชผลได้ คราวนี้ความเชื่อในเรื่องของการเลี้ยงนกเอี้ยงนะครับ คุณผู้ฟังซึ่งน่าสนใจมาก ในเรื่องของความเชื่อการเลี้ยงนกเอี้ยงก็มีอยู่หลากหลายด้วยกัน แล้วก็เล่าขานสืบต่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณโดยเฉพาะในสังคมไทยแล้วก็ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็มีสิ่งที่น่าสนใจดังนี้นะครับ ถ้าเป็นนกเอี้ยงสาริกาเขาบอกว่านำโชค คนโบราณนะครับ เชื่อว่านกเอี้ยงสาริกา ถ้าเลี้ยงไว้ในบ้านจะทำให้มีเงินมีทองไหลมา เพราะว่าเอี้ยงเนี่ยเป็นนกที่พูดเก่งขี้คุยสื่อสาร การค้าขายได้ดี ลูกค้ามาเห็นก็ชอบนะครับนกเอี้ยงเป็นสัญลักษณ์ของปากเป็นเอก ซึ่งในพุทธศาสนาก็มีนิทานชาดกเรื่องสาริกาชาดกที่มีนกสาริกานกเอี้ยงชนิดหนึ่ง มีวาจาไพเราะทำให้เกิดโชคลาภ คนจึงนิยมเลี้ยงนกเอี้ยงไว้เพื่อเสริมเสน่ห์ด้านการพูดการเจรจานะครับ แล้วก็เลี้ยงไว้ในบ้านก็จะมีเสียงพูดเสียงร้องเนี่ยทำให้บ้านไม่เงียบเหงา นกเอี้ยงชอบส่งเสียงร้องแล้วก็เลียนเสียงคนได้ทำให้บ้านดูคึกคักมีชีวิตชีวา คุณผู้ฟังครับ ในบางพื้นที่ก็เชื่อว่า ช่วยป้องกันวิญญาณร้าย เพราะว่าบ้านที่มีเสียงนกก็จะไม่วังเวง ส่วนในความเชื่อของต่างประเทศนะครับ ในอินเดียนกเอี้ยงถือว่าเป็นนกมงคลเพราะว่าอยู่คู่กับ วัดแล้วก็วิถีชีวิตผู้คน ส่วนในเขมรแล้วก็ลาวเนี่ยเลี้ยงนกเอี้ยงไว้เชื่อว่าจะช่วยให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขพูดจาเป็นที่รักเรียกว่าพูดจาอ่อนหวานนั่นเองส่วนคำพังเพยสุภาษิตที่เกี่ยวข้องกับนกเอี้ยงก็มีบ้างนะครับเช่นนกเอี้ยงอยู่กับควายเปรียบถึงการอยู่ร่วมพึ่งพาอาศัยกัน ในปัจจุบันบางบ้านยังนิยมเลี้ยงเพื่อเป็นสัตว์พูดได้แล้วก็เป็นเครื่องรางเสริมโชคลาภแต่ในมุมของวิทยาศาสตร์นะครับการเลี้ยงนกเอี้ยงก็ต้องดูแลอย่างเหมาะสมเพราะว่านกเอี้ยงเป็นสัตว์ป่าและบางชนิดก็มีกฎหมายคุ้มครองด้วยคราวนี้ก็จะเลี้ยงอะไรก็ดูให้ดีนะครับนี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจต่อไป นอกจากนกเอี้ยงแล้วก็จะมีนกชนิดหนึ่งที่อาจจะมาเยี่ยมเยียนเราอยู่บ่อยๆก็คือนกเค้าแมวก็เป็นนกที่มีความน่าสนใจทางชีววิทยามีความลี้ลับทางความเชื่อ ดังต่อไปนี้นะครับ สำหรับนกเค้าแมวนะครับมีมากกว่า200ชนิดทั่วโลก ขนาดมีตั้งแต่เล็กเท่ากับนกกระจอกไปจนถึงใหญ่เกือบเท่านกอินทรีจุดเด่นนะครับของนกเค้าแมวคือตาโตถ้าหันไปข้างไม่ได้ก็ต้องหมุนคอแทนก็หมุนได้ประมาณสัก270องศานะครับอันนี้เป็นเหตุผลที่ทำให้คนกลัวปีกกว้างแล้วก็ มีขนพิเศษทำให้บินได้อย่างเงียบๆกรงเล็บแหลมแล้วก็จะงอยปากงุ้มสำหรับจับเหยื่อนะครับพฤติกรรมของนกเค้าแมวเนี่ยออกหากินเวลากลางคืน ใช้สายตาดีนะครับ แล้วก็ข้อสำคัญอาหารของเขาก็เป็นพวกหนูกบแมลงแล้วก็นกขนาดเล็กแล้วก็บางชนิดก็กินปลาด้วยก็ทำรังตามโพรงไม้โพรงหินหรือว่ารังร้างของนกตัวอื่น ส่วนลูกนกนั้นจะโตเร็วพ่อแม่ก็จะช่วยกันเลี้ยง การขยายพันธุ์ ก็มีพบได้ทั่วโลกนะครับยกเว้นที่แอนตาร์กติกาส่วนในประเทศไทยมีหลายชนิดก็มีนกเค้าโมงนกเค้ากู้ แล้วก็นกเค้าหน้าขาวนะครับ ส่วนในประเทศไทยก็จะมีหลายชนิดนะครับนกเค้าโมงนกเค้ากูแล้วก็นกเค้าหน้าขาว นกชนิดนี้มีประโยชน์นะครับคุณผู้ฟัง ก็ช่วยควบคุมประชากรหนูแล้วก็แมลงเพราะว่าชอบจับหนูกินแล้วก็สะท้อนความสมดุลของระบบนิเวศถ้ามีนกเค้าแมวแปลว่าพื้นที่นั้นยังอุดมสมบูรณ์ส่วนโทษของมันนะครับเสียงร้องตอนกลางคืนเนี่ยทำให้คนบางพื้นที่หวาดกลัว แล้วก็การกินสัตว์เลี้ยงขนาดเล็กเช่นลูกไก่เป็นต้นขโมยลูกไก่กิน บางวัฒนธรรมมองว่าเป็นรางร้ายอาจจะมีคนตายคนเสียชีวิตนะครับ ส่วนคนไทยกับความเชื่อเรื่องนกเขาแมวนะครับบางพื้นที่เชื่อว่าถ้านกเขาแมวมาร้องบนหลังคาบ้านก็อาจจะมีคนตายในบ้านนะครับแต่ในอีกมุมหนึ่งคนโบราณก็เห็นว่าเป็นสัตว์ที่คุ้มครองไร่นาเพราะว่ามากินหนูเหมือนกัน ในต่างประเทศนะครับคุณผู้ฟังที่สมัยกรีกโบราณเนี่ยนกเขาแมวเป็นสัญลักษณ์ของเทพีอาธีนาเทพีแห่งปัญญาก็หมายถึงความรู้แล้วก็สติปัญญาส่วนที่ญี่ปุ่นนกฮูกเนี่ยนะครับก็เป็นสัตว์มงคลแปลว่าโชคดีไม่มีทุกข์ ที่ยุโรปสมัยกลางนะครับคุณผู้ฟังถูกมองว่า เป็นสัตว์แห่งความตายหรือว่าเป็นพ่อมดแม่มดที่เขาใช้เลี้ยงสัตว์ชนิดนี้ ในอเมริกาเหนือชนพื้นเมืองนะครับมองนกฮูกเป็นผู้ส่งสารจากวิญญาณ สิ่งหนึ่งที่นกฮูกนกเค้าแมวเนี่ยเกี่ยวข้องนะครับก็เป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรม ในเรื่องของนกเค้าแมวเนี่ยปัญญาการมองเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ความลึกลับก็ใช้เป็นสัญลักษณ์ ในส่วนของมหาวิทยาลัยหนังสือเรียนหรือแม้แต่ในการ์ตูนอย่างเช่นเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ปัจจุบัน หลายชนิดถูกคุ้มครองตามกฎหมายห้ามล่าห้ามค้าขายนะครับมีการเลี้ยงนกฮูกนกเค้าแมวเพื่อการศึกษาแล้วก็การโชว์แต่ว่าไม่เหมาะสำหรับ การเลี้ยงทั่วๆไปเพราะว่านกชนิดนี้ต้องการพื้นที่แล้วก็อาหารเฉพาะนี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจ ดังนั้นคุณผู้ฟังครับแค่นก2ชนิดที่เราได้เห็นเนี่ยก็จะสังเกตว่ามีนกอีกมากมายหลายชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นนกเขาซึ่งก็ หลายคนรู้จักกันดีแล้วก็มีการเลี้ยงเพื่อการแข่งขัน ในเชิงของกีฬาบางคนก็หลงไหลฟังเสียงนกเขานะครับนกเขาก็ถูกจำแนก หลายๆแบบด้วยกันนี่คือสิ่งที่น่าสนใจ ถ้ามีโอกาสต่อไปนะครับผมจะนำเสนอสัตว์ปีกหรือนกหลายๆประเภทที่อยู่ล้อมรอบตัวเราจะได้เป็นความรู้แล้วก็มีเรื่องคติความเชื่อมากมายและนี่คือสิ่งที่น่าสนใจสำหรับสัตว์เลี้ยงรอบตัวเราในแบบวิถีไทยนะครับ
มรดกภูมิปัญญาไทย
คุณผู้ฟังครับก็มาถึงในช่วงมรดกภูมิปัญญาไทยนะครับ ก็พูดถึงเรื่องราวของสัตว์เลี้ยงที่เป็นนกนะครับนกหลายชนิดก็ให้ความน่ารักเพลิดเพลินส่งเสียงร้องไพเราะอย่างนกบางประเภทนะครับเช่นนกเอี้ยงนกสาลิกาก็สามารถเลียนเสียงมนุษย์แล้วก็พูดได้คราวนี้จากสัตว์ที่ใกล้ตัวนะครับสัตว์ปีกไม่ว่าจะเป็นนกและอื่นๆเราก็มีสำนวนไทยที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ปีกอยู่มากมายส่วนใหญ่นะครับคุณผู้ฟังสิ่งนี้ก็จะสะท้อนถึงลักษณะนิสัยแล้วก็พฤติกรรมของสัตว์เหล่านั้นมีทั้งสำนวนที่ใช้เปรียบเทียบในทางที่ดีแล้วก็ไม่ดีนะครับยกตัวอย่างเช่น นกน้อยทำรังแต่พอตัวนะครับเราได้ยินบ่อยสำนวนนี้หมายถึงการรู้จักใช้จ่ายและใช้ชีวิตให้เหมาะสมกับฐานะของตัวเอง นกมีหูหนูมีปีกนะครับก็เป็นสำนวนโบราณหมายถึงผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนตัวเองได้ดี เหมือนนกที่แปลงกายเป็นหนูได้หรือหนูที่แปลงกายเป็นนกได้ อันนี้ก็ เป็นสิ่งหนึ่งที่เราคุ้นเคยนกสองหัวครับก็หมายถึงคนที่ทำตัวเข้ากับทั้งสองฝ่ายเพื่อประโยชน์ของตนเองนั่นเองนะครับนกกระจอกยังไม่ทันกินน้ำก็หมายถึงการกระทำที่รวดเร็วทันทีทันใด นกเขาไม่ขันอันนี้ก็มีความหมายหมายถึงผู้ชายที่หมดสมรรถภาพทางเพศนั่นเองสำนวนที่เกี่ยวข้องกับไก่สัตว์ปีกนะครับเช่นไก่แก่แม่ปลาช่อนก็หมายถึงหญิงสูงอายุที่มีมัญญาเล่ห์เหลี่ยมมากมายทีเดียวไก่รองบ่อนนะครับคุณผู้ฟังหมายถึงคนที่อยู่ในฐานะรองลงมาหรือเป็นตัวสำรอง ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ก็หมายถึงต่างฝ่ายต่างรู้ความลับข้อเสียของกันและกัน ไก่ได้พลอยครับก็หมายถึงผู้ที่ไม่รู้จักคุณค่าของสิ่งที่ตนเองได้มา ไก่เกิดก่อนไข่หรือไข่เกิดก่อนไก่ก็เป็นคำถามโลกแตกที่มีคำตอบไม่ตายตัวเขาเรียกว่าปัญหาที่ยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้ ส่วนเป็ดก็มีสำนวนที่เราคุ้นเคยก็คือเป็ดง่อยหมายถึงคนที่ ใช้การอะไรไม่ได้หรือไร้ความสามารถนะครับ แล้วก็ยังมีตีงูให้กากิน ก็ ทำสิ่งต่างๆจนคนอื่นได้ประโยชน์นะครับ สัตว์ปีกอีกชนิดหนึ่งก็คือนกอินทรีหรือว่าเหยี่ยวเราก็จะมีสำนวนเหยี่ยวข่าวหมายถึงนักข่าวที่คอยสืบเสาะหาข่าวอย่างว่องไว แล้วก็เชือดไก่ให้ลิงดูนะครับก็เป็นการทำโทษใครสักคนหนึ่งเพื่อให้เป็นตัวอย่าง นี่คือสำนวนที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ปีกนะครับคุณผู้ฟังครับไหนๆพูดถึงสัตว์ปีกแล้วก็จะเอาใจคุณผู้ฟังนิดนึงผมมีนิทานที่เกี่ยวข้องกับนกเกี่ยวกับสัตว์ปีกนี่แหละ เรื่องที่ว่านี้ก็คือมีเป็นเรื่องราวของนกกระสาเจ้าเล่ห์กับสุนัขจิ้งจอกซึ่งก็เป็นนิทานใช้สอนใจได้นะครับ นิทานทุกครั้งทุกเรื่องจะต้องเริ่มต้นว่าการละครั้งหนึ่งในป่าแห่งหนึ่งนะครับมีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องของความเจ้าเล่ห์แล้วก็ชอบหลอกลวงผู้อื่น วันหนึ่งสุนัขจิ้งจอกเชิญนกกระสาเพื่อนของมันไปกินข้าวที่บ้านของมัน นกกระสาเพื่อนรักพรุ่งนี้เชิญไปกินข้าวเย็นที่บ้านนะ ข้าจะทำน้ำแกงสุดพิเศษรอเจ้าอยู่ สุนัขจิ้งจอกพูดด้วยน้ำเสียงอันไพเราะ นกกระสาเนี่ยได้ยินดังนั้นก็ดีใจมากแล้วก็ตอบตกลง เมื่อถึงวันรุ่งขึ้นนกกระสามาถึงบ้านของสุนัขจิ้งจอก แล้วพบว่าอาหารค่ำที่เตรียมไว้ก็คือน้ำแกงที่อยู่ในชามก้นตื้น นกกระสามีจะงอยปากใช่ไหมครับที่ยาวแล้วก็แหลมจึงไม่สามารถกินน้ำแกงในชามได้เลยส่วนสุนัขจิ้งจอกก็กินน้ำแกงของมันอย่างอร็ดอร่อยแล้วก็แซงทำเป็นสงสารนกกระสาแล้วก็พูดว่าโอ้เพื่อนรัก ดูเหมือนเจ้าจะไม่ชอบน้ำแกงของข้าเลยนะสุนัขจิ้งจอกพูดด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ย นกกระสาเสียใจมากที่ถูกสุนัขจิ้งจอกหลอก ก็ไม่ได้แสดงความไม่พออกพอใจอะไรวันรุ่งขึ้นนกกระสาจึงเชิญสุนัขจิ้งจอกมาที่บ้านของมันบ้าง สุนัขจิ้งจอกเพื่อนรักพรุ่งนี้มาหาข้าที่บ้านสิข้าจะทำแกงไก่ที่อร่อยที่สุด รอเจ้านะ สุนัขจิ้งจอกดีใจมากที่ได้รับเชิญและเมื่อมาถึงก็พบว่าอาหารที่นกกระสาเตรียมไว้ก็คือแกงไก่นั้นอยู่ในโถปากแคบเมื่อถึงเวลาอาหารนกกระสากินแกงไก่ในโถยังมีความสุขแต่สุนัขจิ้งจอกไม่สามารถเอาปากเข้าไปในโถได้เลยทำให้มันต้องทนหิวแล้วก็รู้สึกอับอายมากที่โดนแกล้ง หรือว่าเรียกว่าเอาคืนนั่นเอง จากเรื่องนี้ข้อคิดก็คือนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าทำสิ่งที่ไม่ดีกับผู้อื่นเพราะวันหนึ่งสิ่งเหล่านั้น ก็จะกลับมาหาเราหรือเราอาจจะโดนกระทำบ้างเขาเรียกว่าการแก้แค้น ซึ่งการแก้แค้นไม่ใช่วิธีที่ดีสุดแต่บางครั้งการสั่งสอนให้ผู้อื่นได้รู้สำนึกก็เป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับ นิทานที่น่าสนใจมากๆคุณผู้ฟังครับนิทานแต่ละเรื่องนั้นก็มีข้อคิดคติที่น่าสนใจสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้และข้อสำคัญคือการที่ฝึกให้เด็กได้ฟังนิทานเกี่ยวกับเรื่องสิงสาราสัตว์มีข้อคิดคติสอนใจก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เดี๋ยวนี้หลายๆครอบครัวก็ปลูกฝังให้เด็กมีจิตใจเมตตาอบอ้อมอารีด้วยการนำสัตว์มาให้เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นสุนัขเป็นแมวเป็นนกบ้างหรืออื่นๆสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้จิตใจของเด็กนั้น มีความเมตตารักสัตว์แล้วก็จิตใจอ่อนนุ่มโตขึ้นก็จะเป็นคนที่มีความเมตตานะครับทั้งหมดนี้ไม่ว่าจะเป็นสุภาษิตสำนวนไทยแล้วก็นิทานก็เป็นสิ่งที่แสดงถึงภูมิปัญญาไทยที่สั่งสมมาแล้วก็ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น ผมเองก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าในยุคปัจจุบันที่เรามี AI เทคโนโลยี เราสามารถที่จะผลิตนิทานที่เป็นตัวหนังสือให้เป็นภาพประกอบเป็นการ์ตูนเป็นเรื่องราวที่มีชีวิตแล้วก็ข้อสำคัญก็คือดูแล้วเพลิดเพลินใช้เป็นคติสอนใจสำหรับเด็กทุกเพศทุกวัย และผมเชื่อว่าหลายๆคนกำลังทำสิ่งนี้อยู่เพราะว่าการให้การศึกษาที่ดีผ่านเรื่องราวผ่านภาษาก็เป็นสิ่งที่จำเป็นและก็การถ่ายทอดมรดกภูมิปัญญาของบรรพบุรุษเป็นสิ่งที่ควรจะภูมิใจแล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์ไว้ให้คงอยู่ตลอดไปนะครับ คุณผู้ฟังครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการมรดกไทยแล้วนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้เรื่องราวของนกแล้วก็สัตว์เลี้ยงแล้วก็ศัพท์สำนวนไทยที่เกี่ยวข้องกับนกจะสามารถทำให้คุณผู้ฟังได้รับความรู้และก็ความบันเทิงนะครับหากคุณผู้ฟังสนใจรับฟังรายการมรดกไทยก็สามารถหมุนคลื่นมาได้ที่ FM 89.5 MHz Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิตวันนี้ผมอาจารย์สมพงษ์บุญหนุนขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับฟังด้วยดีเสมอมาเราจะพบกันใหม่คราวหน้าผมขออวยพรให้คุณผู้ฟังโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ